นับเป็นธรรมเนียมปฏิบัติประจำทุกปีเมื่อมาถึงช่วงส่งท้ายปีเก่าเตรียมเข้าสู่ปีใหม่สื่อมวลชนประจำทำเนียบรัฐบาลจะมีการตั้งฉายารัฐบาลและรัฐมนตรีประจำปีเพื่อสะท้อนคอความคิดเห็นของสื่อมวลชนต่อการทำงานของรัฐบาลโดยปราศจากอคติได้มีมติร่วมกันตั้งฉายารัฐบาลรัฐมนตรีและวาทะแห่งปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ฉายารัฐบาลแกงส้มผลักรวมแกงคือคำแสลงที่ใช้แทนความหมายว่าแกล้งส่วนส้มคือสีของพรรคก้าวไกลส่วนคำว่าผลักรวมล้อมาจากคำว่าผักรวมเมื่อรวมกันจึงคล้ายกับการล้อมาจากแกงส้มผักรวมเมนูแกงส้มยอดฮิตที่สะท้อนอถึงประเด็นการเมืองก่อนการจัดตั้งรัฐบาลที่เกิดกระแสถูกมองว่าพรรคก้าวไกลถูกกลั่นแกล้งมีการฉีก เอ็ม โอ ยู ถูกผลักออกจากการร่วมรัฐบาลและเกิดการผลักรวมหลายพรรคที่มาจากคนละขั้วคนละฝักฝ่ายมารวมกันเป็นรัฐบาลที่ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์มากมายนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการคลังเซลแมนสแตนชิน
นับแต่เศรษฐีที่ชื่อเศรษฐาเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็เดินหน้าทำงานทันที โดยเฉพาะการหารายได้เข้าประเทศ ต้องยอมรับในความมุ่งมั่นตั้งใจคิดเร็วทำไวเดินสายพบประเทศไทยใส่กระเป๋าไปรถโชว์จีบนักลงทุนทั่วโลก ประกาศตัวเป็นเซลแมนเต็มรูปแบบแต่ในทางการเมือง ยังถูกมองว่าไม่ใช่นายกตัวจริงเงาของคนในตระกูลชินวัตรยังปกคลุมเปรียบเสมือนตัวแสดงแทนหรือสแตนอิน เพราะเคยหลุดปากขณะออกงาน พร้อมนางสาวแพทองธารชินวัตรลูกสาวสุดที่รักของนายใหญ่หนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยเช่นกันว่า นายกคนไหนมีนายกสองคน อีกทั้งหลายนโยบายก็ถูกวิจารณ์ว่าต่อยอดมาจากนโยบายเดิมของรัฐบาลนายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ รองกอง
รองนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งคนที่นายกต้องเชื่อใจและปล่อยให้ดูแลทุกอย่างเมื่อต้องออกไปเดินสายขายของในต่างประเทศต้องรับเละทุกงานในมิติการเมืองและถูกโยนให้รับผิดชอบเป็นเจ้าภาพหลากหลายเรื่องที่นายกหลายยุคหลายสมัยต้องนั่งหัวโต๊ะกลับกลายเป็นการประชุมครั้งแรกของรัฐบาลนี้รองนายกที่ชื่อภูมิธรรมต้องทำหน้าที่แทนนับตั้งแต่การจัดตั้งรัฐบาลการแก้ไขรัฐธรรมนูญปัญหาประมงกลุ่มพีมูฟสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ อี อี ซี หรือแม้แต่ช่วงวิกฤตนาทีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลประชุมนัดแรกก็ยังเป็นท่านรองภูมิธรรมไหนจะงานหลักในกระทรวงปัญหาของแพงราคาอ้อยน้ำตาลอีรุงตุงนางกองสุมอยู่รอบตัวเหมือนลองกองผดกอพวงยาวกิ่งใหญ่นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลิกทินสู่ดาวได้ยินแทบไม่เชื่อหูใครเห็นเป็นต้องขยี้ตาเมื่อพลเมืองเต็มขั้นเคยรับเงินเดือนครูหลงไหลในดนตรีหมอลำผันตัวเข้าสู่แวดวงการเมืองไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับกองทัพนอกจากนามสกุลคลังแสงขนาดเจ้าตัวยังไม่เคยนึกฝันว่าชีวิตนี้จะได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแต่ด้วยบุคลิกสุภาพใจเย็นมืออ่อนและลีลาร้องรำน่าเอ็นดูจึงเข้าได้กับทหารทุกกรมกองพลิกชีวิตลูกอีสานสู่ดาวเจิดจรัสเฉิดฉายท่ามกลางเหล่าทัพได้อย่างแนบเนียนพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมทวีสอดไส้ยิ่งกว่านอนมาสำหรับตำแหน่งเจ้ากระทรวงยุติธรรมเต็งหนึ่งชื่อเดียวแบบไร้คู่แข่งมาตั้งแต่ต้นสะท้อนความไว้วางใจจากนายใหญ่แค่ไหนคงไม่ต้องพูดถึงแม้จะไม่โดดเด่นในการบริหารราชการช่วงสามเดือนแรกแต่กลับถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักโดยเฉพาะประเด็นเอื้อประโยชน์ให้กับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหลังเดินทางกลับมารับโทษถู ก็ส่งตัวเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลตำรวจทำให้ไม่ต้องนอนคุกแม้แต่คืนเดียวเผือกร้อนแค่ไหนคงไม่ต้องถามมือพองแค่ไหนก็ต้องถือกว่านายทักษิณจะออกจากคุกต้องถูกจ้องถล่มอีกมากแค่ไหนคงไม่ต้องเดานักการเมืองชื่อดังแห่งจังหวัดอุทัยธานีประวัติโลดโผนภาพจำพัวพันวงการนักเลงถูกประทับตรามาเฟียผู้คนยกสถานะให้เป็นผู้ทรงอิทธิพลแต่เจ้าตัวก็ปฏิเสธมาโดยตลอดพร้อมให้คำจำกัดความตัวเองไว้ว่าความดีพอสมควรความชั่วพอประมาณสันดานพอคบได้หน้าที่การงานในตำแหน่งรัฐมนตรีได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญเป็นโต้โผปราบปรามผู้มีอิทธิพลจนฮือฮากันทั้งประเทศ แต่ยังไม่ทันได้สร้างผลงานลูกเขยก็สร้างเรื่องก่อนถูกเจ้าหน้าที่กองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ ปปป จับกุมในข้อหาเรียกรับสินบนจากผู้รับเหมาก่อสร้างโครงการระบบประปาหมู่บ้านแบบบาดาลสองโครงการงานนี้เก้าอี้รัฐมนตรีร้อนระอุเปิดแถลงข่าวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสั่งลูกเขยยื่นใบลาออกทันทีไม่ต้องรอสอบสวนลั่นเป็นลูกเขยชฎาสปิริตต้องมากกว่าคนอื่นวาทะแห่งปีผมจะทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังพิธีรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีณที่ทำการพรรคเพื่อไทยโดยขอทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีที่ไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อยเป็นรัฐบาลที่จะทุ่มเททำงานหนักรับฟังเสียงของประชาชนนำความสามัคคีกลับคืนสู่คนในชาติแต่ทำงานยังไม่ถึงสี่เดือนกลับขอลาพักผ่อนกับครอบครัวเป็นเวลาสี่วันจนชาวโซเชียลอดแซวไม่ได้หากถามนักข่าวหลายคนที่คุ้นเคยและตามติดภารกิจนายเศรษฐาต่างรู้ซึ้งเป็นอย่างดีถึงคำว่าทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยแทบทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าตามนายกสามเดือนเหมือนสามปีให้สัมภาษณ์ทุกที่ที่มีโอกาสถึงไม่เห็นหน้าก็มาทางโซเชียลค่ำคืนไม่พักไม่ผ่อนโพสต์ประเด็นร้อนทันใจภูเก็ตก็แค่ปากซอยนักข่าวพิสูจน์แล้วนายกทำได้จริงพร้อมสะท้อนปัญหาหลักของนายกที่มักบอกว่าเป็นคนพูดตรงคือการสื่อสารหลายครั้งนำภัยมาสู่ตนเมื่อขึ้นศักราชใหม่แล้วจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคงต้องรอติดตามกันต่อไป